ฮัลโหล สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะ เคซีก็พาคุณผู้ชมนะคะ มา พบกับวิวสวยๆนะคะ และที่นี่นะคะก็เป็น ร้านอาหารแล้วก็เป็นบาร์ and resort แล้วก็เป็นที่พักของ ผู้ที่เข้าพักด้วยนะคะ เป็นร้านแล้วก็เป็น มีร้านอาหารอร่อยๆนะคะ ค่ะร้านนี้ก็เป็นมีเมนูที่น่ารับประทานมากๆเลยนะคะ อยากจะรู้ว่าเป็นอะไรยังไง เดี๋ยวค่อยติดตามอีกทีนึงนะคะ เพราะว่าตอนนี้สั่งอาหารอยู่นะคะ ก็เลยแอบถ่ายนิดนึงนะคะ By KC Viewpoint YouTube Channel and Facebook. Please subscribe and กดติดตามแล้วก็กดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ได้นะคะ ขอบพระคุณมาก ๆ ค่ะ Thank you so much. สวัสดีนะคะ วันนี้สีมาทานอาหารคลีนค่ะ เมนูปลา Lovely fish. อร่อย อร่อย Hot. เป่าก่อน
Nice.
Yeah, beautiful.
Beautiful. Thank you very much.
Thank you. อร่อย
Mm.
อร่อย
Mm.
My favorite restaurant and hotel, I think. I went here one time last year on summer. I like it. Beautiful. อร่อย ทานอาหารคลีนกันค่ะ ดูแกะเขานอน แกะเขานอน แกะนางนอน Sheep sleeping.
14.
Beautiful scenery on the countryside. Sorry?
No, I was just checking in my mind the bill. It was spot on. Correct. It was correct. Perfect.
This is my favorite bar and restaurant. They got room for the guest stay as well on the second floor there. I think maybe about 4 or 5 or 6 bedroom. What do you think? I think so. Yeah. Because last year I went here last year, right? On July last year, before I start make a YouTube. So we sit down outside over there. Yes. Yeah.
There's another floor up beyond this one.
Oh yeah.
There's steps going up.
Oh yeah. I can see step on the top. Number 3 floor.
Okay.
สวัสดีนะคะ KC Viewpoint นะคะ ก็พาคุณผู้ชมนะคะ มาแถวชนบทแถวนี้นะ โอ้ บรรยากาศดีดี คือดิฉันติดฝน คือไม่ได้ออกมาข้างนอกมาโอ้ก็หลายวันนะ เพราะว่ามันเป็นช่วงหน้าฝนน่ะ season for rain season. It's very typical for try to make any video, you know what I mean. So I just try, really try my best anyway. I try. So what I call this one?
Mason's Arms.
Mason Arm, Mason Arm in Kendal, Cumbria นะคะ ที่นี่ร้านอาหารอร่อยนะ So good food. Look at that beautiful scenery. อาจจะเป็นมืดๆหน่อยนะคุณผู้ชม because my camera very dark. Look at that. Oh, so beautiful view. Look at that. I try to make very zoom how much for I can. เป็นวิวสวย วิวหลักร้อยนะคะ ไม่ใช่หลักล้านนะคะ หลักร้อยนะคะ คุณผู้ชม ดูสิคะ โอ้ย blackcurrant blackcurrant <laughs> นี่ลูก blackcurrant เนี่ยก็มา ตอนนี้มันก็จะใกล้หมดฤดูแล้วเนาะ ลูก blackcurrant น่ะ นะคะ นั่นแหละค่ะ คือถ้าเราไปถึงตรงนู้นนะ ถ้าเราไปถึงตรงนู้นก็จะเป็น car park เนาะ ที่จอดรถสำหรับ ผู้ที่เข้าพักที่พักตรงนี้ค่ะ นะคะ เป็น area จอดรถ นะคะ นั่นแหละค่ะยังไงก็ ฝากกด subscribe แล้วก็กดไลค์นะคะ ดิฉันก็พยายามค่ะ Thank you. Have a good weekend to all of you. สวัสดีค่ะทุกท่าน สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ ทักทายนะคะจาก KC Viewpoint YouTube Channel นะคะ วันนี้ KC ก็มีโอกาสได้มาสัญจรมาเลาะแถวแถว country แถวแถวชนบทนะคะ เพราะว่าวันนี้อากาศ ก็ถือว่าเป็นใจนะ คือเป็นฤดูฝนมันก็อย่างว่าแหละเดินทางไปไหนมาไหนก็ลำบากเนาะแต่ก็พยายามทำอะไรที่ตัวเองชอบแล้วก็ มีทุกๆท่านติดตามนะคะ ขอบพระคุณมากเลยนะคะ ทุกๆท่านนะ นะยังไงก็ take care นะคะ ทุกๆท่านนะคะ แล้วก็ please subscribe to all of you guys. I would love to recommend this is really beautiful food in here for my try to make video record before. And thank you so much to all of you. Have a good weekend. Look at that. Have you see view on my behind there? So beautiful, beautiful food as well. So I will put the link on here about the location again on my YouTube channel and Facebook page. Thank you so much นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ From KC Viewpoint YouTube channel. Thank you ขอบคุณค่ะ Take care. Bye bye. ฝนมาอีกแล้ว ฝนมาอีกแล้วคุณผู้ชม ฝนตกอีกแล้วดูสิคะ เห็นไหม ตกอีกแล้วคุณผู้ชมเนาะ นี่แหละค่ะช่วงเดือนตุลา ช่วงเดือนตุลาที่ต่างประเทศก็อย่างนี้แหละค่ะมันจะเป็นครึมๆ ดูด้วยล่ะ เปียกปอนเหมือนหมาน้อยตกน้ำอีกแล้วนะคะ